สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง หลังจากเทปูนแล้วพี่น้องหาแนวกินสวยครับ สวัสดีเทปูนแล้วหาแนวมากินมาหาแนวกินสวย ไป มาทั้ง หนองสาเก่าครับ มีน้ำเนี่ยเพื่อไอเจียฝนตกมันใส่พี่น้อง
มาแบบเพราะงั้น
เลยมารอเบิ้ง ไปแท่งกันไปเลยครับ แท่งปลาไหลมือเนี่ย
เจ้าอย่างพวกสาร
น้ำผงจากๆอยู่ปะนะ แล้วครับแล้วครับ
อยู่บ่
จักสิอยู่บ่อยู่ดอก เฮ้ย ไปดังถนน
เสียงตุ่มเสียงตุ่ม
นี่ผม
น้ำเลยไหลลงมา
คือจกหูหน่อยแท้คือจกโอ้ยกูกลัวนี่เพียง
บอกว่ามันเดินหาย
พี่น้องเอาแล้วครับ
มันไปเลยทุกบ่ติง
เฮ้ย นี่ไปใส่ที่นี่นี่ละ น้ำผู้ยอพี่หนุ่มจกขันน่ะ
หูหูมัน ถึงหางวะ
คือหาง
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
นั่น
ถึกลองหูวะ
ถึกลองหัว
ถึก ไปแล้วเว้ย
ไปเลยที
บ่บ่บ่
เตี้ย
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังไปเลยเหรอ โอ้ย ระทึกระทึกพี่น้องลุ้นกันครับ นี่ครับพี่น้องมาแท่งปลาไหล เห็นไหมลุ้นกันครับ
เห็นแต่หัว
เห็นตัวหัว
อ่า
เห็นตัวหัวเป็นพี่น้อง
ใช่โอ้นั่นหัว
โอ้นั่นเด้พี่น้องมึงครับ
เห็นหัวพี่น้องฮ่าฮ่าฮ่า
เห็นบ่หัวฮ่าฮ่าฮ่าไปนะ
เอาเถอะเอาขึ้นมาเถอะเดี๋ยวของเฮาได้ยิน
พี่น้องอ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวพอว่าของเขาดิ
พอมาก็ไปนะ เอาขึ้นมาครับ
ลองมาลองน้ำหู
ลองหูไปนะ
แหลมนะลองมาน้ำหู
โอ้เสียนมาจาก ทางตึกบุรีรัมย์พี่น้อง อันเคย อันนี้แท่งบ่ถือกับบ่มีพี่น้องถ้ามีนี่แท่งถือเลยครับ ว่าซั่นบ่
แม่นแต่ว่าขันถือลังเทือก็ได้ลังเทือก็บ่ได้
เรื่องเจอกันได้เรื่องเจอบ่ได้ เรื่องเจอก็ขาด
ไหลไปแล้ว
กับว่าท่านได้ว่าของเจ้าของนี่
ที่นี่เพิ่นว่าของของมันว่านี่
พูด น้ำเตรียมพอรอเลยบ่นี่ มาแต่ไส
อู้ น้ำบอกบ่อะไรมาทุ่มๆ
ว้า
อืม
เอาขึ้นที่บ่บกว่าพอดีน้ำ เป็นกัน
ไปใส่บ่ทุ่ม
ตัวนี้น้อยนึงเลยล่ะ
ตัวน้อยจังซี่
อืม
โอ้ เอามีหูจำจีดินเลยพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับ
เดี๋ยวอย่าว่าของเฮา
โว
ของเขานี่แหละ
ที่แหลก็รู้
ถือ
อันนี้เป็นของเฮาแล้วว่ะ
้ยหน่อยไปเลยพี่น้องเอ้ยพูดแล้วครับ
ขาดดีๆบ่ ถือดอกแรกจะได้ขาดพวดเลยนะ
สุดยอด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 พี่น้อง โอ้ย ทำนี่พ่อต้มครับ เอาผาแหล่เขาเด้ให้ลบ
ข้างหลัง
ผาแหล่อยู่ข้างหลังมัน ผาแหล่มีมันพวกมันแก่
เอาแหลมเพิ่นคือจากกับหมองเฮ้ย
น้องเอ้ยครับคุณ ตัวเมียกำลังพอดีครับ ติดต้มแล้ว
แต่ว่าดอกแรกขาด
ดอกแรกขาดไปนะ ถึงเงาหางพี่น้อง ถึงเงาหางครับ
พวกนั้น
นั่น โอ้ยได้ต้มแล้วครับ เอาแทบไปเรื่อยพี่น้องมันเนี่ย คุณตอนนั้นพ่อจอกๆเนี่ยแทบอะไร หัดไม่จอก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  รอบมือไปเรื่อยๆครับ เพื่อหมัน แทบไปเรื่อยลบ ลุ้นกันไปครับ
ให้กินมันให้กินมัน
หากินหมัน ต้นหากินหมันพี่น้องนะหากินหมันครับ
เงาซื้อตัวน่ะเอา
มันเหงาเสือ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง
มึงมันดึงอ่ะเงาซื้อนะ
ว่าล่ะ
มันคือบ่
ขนาดไปแล้วยังไปได้ครับ
มันสั่น บ่แข็ง
ยี่เขายี่เหตุอยู่เลยนี่
แต่ว่าเลยที่แรกว่าน่าจะขาดอยู่นี่
เตี้ย
หนีมันอยู่ทั้งปลาหยา
ถามอีกคนครับ นี่แหละตัวหนึ่ง เที่ยวเดี๋ยวนี่ ล่างแหลมมันนะ
บ่ถือที่
แทมกันไปเรื่อยกันครับอันเนี้ย
ตัวอย่างนี้กัน
ผูกจากๆอยู่ปะนะ <laughs> ตัวนึง เงี้ยมเลียงเดียวพี่น้อง
ยังอีก
ตัวนี้ปากโหบเดี๋ยวมึงแหลมเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืมแหลมพี่น้องแหลมหักเลยพี่น้องเอ้ย
จะได้กินบ่
ถือไม่
ถึงเงียงเดียวครับ
ไม่หลายไม่หลาย รุ่นซอยผู้คนยังแหลมหุ่น
ปากโหบเลยพี่น้อง แทบไม่ได้ถือต้นไม้ปะนะ ยึดไต้ไม้แล้วครับ
เสียบ แต่บางทีเสียบบักคักนี่ว่า เนี่ยคือบทถอดแหลมนั่นเนี่ยข้ามไม่หัน
แหลมข้าไม่ถอนปอกปะนะ
ดึงบวกว่าข้าไม่
มาดึงกันด้วย ตัวไหนอีกตัวบนหนุ่มฮะ
ได้อยู่ว่าขันแหลมดีนี่ แหลมบ่หมานเลย
มันอันเดียว
บอกเอาไม่ทันไม่ทัน
อืม
อืมผมแท่งคือนั่น เงาะมันฟุ้งออกทีเดียวนี่
ที่ว่าคือเลิก ผมล้มมันอยู่นกนี่วางอยู่ไหม วางได้ก็บิ๊กคักเลยเว้ยเออแต่แต่ต้ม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  ขึ้นไป
ย่านตุ่มพี่น้อง หากินในย่านตุ่มมันต่อ
เด่นจนเป็นตมเลย
โอ้ตาย หมอเอาด้ามดีด้ามเล็กไว้ท่าน
น้ำฝนตกมันใจไหมพี่น้องครับ เลยมีน้ำเลยแท่งงาครับ ตามกินในปอหูขุดเอาเลยครับ
เบิ่ง
<laughs> แล้วมาสมประกอบ
มันคือของเจ้าของสิแหล้ว
ยังกับบ่คือของอยู่ของแนวดอก
มันบ่มีด้ามรุดเด้อ ฮะ พึ่ง ไม่สั่น
เลาะไปมันกันเรื่อยๆก่อนครับ
เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งพวกนี้นี่ขวดน้ำหูปลาไหลเนี่ย เบิ้งเบิ้ง
สายน้ำบอกกับบ่หมด
ระวังน้ำ ระวังน้ำหูปลาไหลกับผิวเขาได้เอาได้ได้ว่ากันนี่
ว่าล่ะ
เบิ้งพี่น้องรุ่นซอยกัน
ว่าล่ะ อู้ลงไปเบิ่งลึกเลยวะ
เอามึงหันขึ้นมาบ่เลิก
มันลงลงลึกเลยวะ สายน้ำบอกได้บ่วะ
โอ้ยสาวมันบ่บกหรอก
แต่น้ำหูปลาไหลนี่
สาดีตัวละ เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง รุ่นซอยกันว่าพี่น้อง มามา
เอาแล้วมาสั่งไรแม่แล้วหนุ่ม
เนี่ยจ้า
แท้มาเถือกคนอะไรตัว โอ้ย พูด เสียมกับบ่เดียวมา จะเป็นพ่อปันไหน
มันบ่ได้ไปหาหูนั่นเด้
หากินเรื่องเสียมพี่น้องบ่ได้เป็นคนอื่นครับ
เบิ่งเบิ่งน้ำออกบ่มันไหลบุบๆมา
โอ้ยไกลมาไกล มึงน่ะบ่บ่พี่น้อง
เบิ่งน้ำมันน้ำมันไหีลออกจากหูพี่น้อง
อ มันไหลมันน้ำหูปลาไหล
มันหูหน่อยนะพี่น้องหูดมแขนหูนี่ แต่ตัวสิยั่งบ่ยั่งแต่ไหน เอ้ว่าหูใหม่ๆอยู่ว่าหนวดบ่ทันไตดีว่า
มีกินบ่
ดมมึงอะไม่กินบ่
โอ้จัก ดังไม่มีกินแล้วล่ะ
เนี่ยมึง
แม่แม่โคตรหน่อยแล้ววะ อืมมึงเนี่ย
มันอยู่เว้ยมันพอไปกินทีนี้
จักวะ อยู่บ่อยู่กับย่ามันต้องโคตรได้เบิ่งละ
แต่มันใหญ่ปานนั้นมันบ่รอดนะ
มา
มันสิ
ตัวนี้ได้มันหลอดตัวมือเนี่ยตัวน้อยยังบ่หลอด
สิไปอยู่จังไดมันยังสิรอดเดี๋ยวนี้ เอา
มันหลอกมาได้จังไหนจุใหญ่ปานนี้เนาะ
อืม
นี่จะว่าสมีหลอดมาได้ อย่าได้เสียมันได้เนาะมันมึงสิไหม
จก
อุดอุดไว้ซะ เอาหญ้าอุดหูไว้
อืม โอ้ย
มีดอยู่ในกระเป๋าเนี่ยไอ้รอบ
เอามีดในกระเป๋าเฮ็ดจังได
มีดข่อยไหม
เกี่ยวหยังมันบ่แม่นเสียมมีดไหม
นี่ป่าแทกป่าเลย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาก็เดียว
หูไปใส่มัน
หาก็เดียวหาก็เดียวมั่วเป็นหนุ่มมั่วเป็นสิละ
ไปใส่วะ
มั่วเป็นสิละวะจงเดี๋ยว เอาแล้วพี่น้อง เอาแหลมซ้ำแล้วครับ
อืมจืดแล้ว
ถึงแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
เห็นบ่อันเนี้ยหูไหนหูนั่นเดี๋ยวนี้ยังอยู่นั่นยังอยู่นั่นหักหัก
นี่มีสามหูพี่น้อง จงได้บ่หนุ่ม
มียังไง
เหรอ
มียังคือก็ไปกับเพื่อนพุ่น นางคือหยวบอยู่พุ่น
จาก
เอ๊ะ
จากมึงก่อน
หยุดหยุดแห้งเถอะ
เฮ้ยมันแม่นี่ตีหนุ่ม
ข้าเหลี่ยมอยู่นี่แม่นเลยข้าเหลี่ยม
บ่อยู่พวกตัวนี้ข้าแหลมอยู่แม่นี่แท้พันนั้นพี่น้อง
ลงมาแต่พุ่นวะ
อืมนี่แหละครับเสี้ยนนี่พี่น้องเอ้ยเสี้ยน มันแต่ทาง
กลบ่เข้า
แม่น้ำหมดครับบนบ่เข้าปะ
กลอยู่ในขวดก็ครั้งนี้เลย
มือน่ะกลด้วยนี่นะ
เขาเอิ้นขวด
ใส่
นี่นะนี่นะบิดเดี๋ยว
แม่นแท่งขาแท่งแน่แถว
เอาบ่คักธรรมดานี่นะ
มันตายหรอมั้งตัวนี้
เออเอามากินผอมเลยรถ
บ่รู้
บ่บ่ตายบ่ตาย
บ่ตายไปพี่น้อง เบิ่งมาตัวนั้นตัวนี้ครับเป็นดังพวดพี่น้องเอ้ยครับซ้ำแท้ถือแม่น้ำปอนล่ะ
บ่ป่วยจังไหนพากอหญ้าลง เบิ่งน่ะเอา
อืมดินพี่น้องเอ้ยให้ลูกหนังกะตีก็ได้ครับ เอาได้ต้มแล้วพี่น้องได้ต้มแล้ว
แท่งกับแท่งไปจะได้หมองเดียวกันนั่นน่ะ
เอาของมึงมั่งสิติ
แหลมสองแหลมถือเราลอกันปะนะ
บอกว่าเอาทั้งพี่นะ
ก็ตั้งที่ว่าซ้ำมือเนาะ
โอ้ก็บอกว่าเอานี่เนาะไล่มาพี่ก็ไล่มานี่ตัวเอาจังไดอีกแกนี่
เอาลุ้นกันครับ
เอามันขึ้นมาก่อนมันจะสิเป็นของเฮานี่นะ
มันก็อยู่ มันมัน
เออ
มันก็อยู่เมียบค่าเหลี่ยมอยู่นี่ตัว
พูดอย่างนี้นุ่มพูดไล่แหลมไปได้นุ่มมันจะนั่นนะ
อันอัน ฟอร์ดเก่าอยู่นี่ไปใส่ฟอร์ดเก่าตัวนี้
เฮ้ย
เนี่ย
ขวดเขาตัวนี้มันอยู่นี่
บ่บ่มันหมอเราโกนพุ่น
อยู่ฟังนั่นนะ
พุ่นน่ะฟอร์ดนึงไม่ได้เกี่ยวกันกับตัวนี้ ตัวนี้มันต่างหาก ป๊าดขัดไว้เลยนะ
อืมไปเลยไป
เหลี่ยมนะสองอันขัดกันนะ
<laughs> ถือนั่งไปเลยเด้
อันอัน อันบ่อันพวดนี่มันพวด
พวดถึงแหลมพวดถึงปลาติ
แม่น
แหลมแท่งแหลม
เหลี่ยมแท้
แหลมทอง
เหลี่ยมบ่หมานบอกไปเอาอยู่เถียงหน้าว่าเดี๋ยวนี้ขี่
เออ
แหลมทอง
รถไปเอาข้าวเดียวนะ
ว่างไว้ก็ได้เนาะโอ้เราก็จอดอยู่ตีนบ้านพุ่น
บ่ได้อยู่โดนปานนี้บ่ได้อยู่โดน บ่ได้อยู่โดนปานนี้อุ๊บบิดเอาเอาบ่ตายตายในบิดแหลม
บ่ได้อยู่โดนมานี้
บิดจังได๋ผู้หนึงถือต้นทุนแหลม
บ่สู้ยามมันขึ้นมาแล้ว
เว้าอยู่นี่อันอยู่นั่นไม่ค้านหักได้ว่าเฮ็ดเหลี่ยม
อ่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ขวดกลไว้ไว้ถอะ
อีหยัง อุ้ยคือบ่ถืออยู่ติเหลี่ยมบ่ยังรูปน่ะ
จักแล้ว
โอ้แท่งหักแท่งแหนมุนอีนี่
ถือ ถือตัวมันถือมันบิดอยู่ไหม
มันจะได้แต่หัวมันเลย เครื่องหางไปแล้วมั้ง
แจ็คเงินรุดแหลมไปดู
เหมือนกันตัวนี้ครับ
ขึ้นไป
ขึ้นแล้วมึงดึงขึ้นมาแล้ว
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องไฟโอ้
แม่นก็แม่นพูด
ยนะ
โอ้ ของแท้
โอ้ยมึงนี่พี่น้อง
นำไปแทงมึงนำไปไทยมึงปั๊มไป
โอ้ยที่โทแตงโมแตงคิง
นี่ก็ตรงไหนอยู่
เลี้ยงเออเลยครับ
มียังเหลืองอ่ะ
โอ้ย อื
พี่น้อง
ม
นี่มันยังแมน
นี่ สุดยอดเลยพี่น้อง เอาเอา
เดี๋ยวถุงไฟมาแต่แม่ทายตีกองอยู่หั่น
นี พวกเลี้ยงเออเลย
เอาเนี่ยมาใส่ไหม เออ
อืมนี่
ห้อยถึกสามเหมือนเดิมว่ะ
<laughs> แหลมสองแหลมถึงสามห้อง
ถือของไฟ เงี้ยงเดียวดิถือของไฟนี่
ก็ที่ของพี่รบตัวมันมีแหลมอย่างเดียว
ยังยังยังเดียวอาจจะแม่นมันบ่จึกอย่างนี้ล่ะมันคือบ่บิดบ่หยังนั่น
โอ้
บ่เหลวเงี้ยงเดียวบ่มี
ยนี่พี่น้อง
มันบ่บิดนี่เนาะ
ความรู้สึกอย่างไรบ่เหลว
เบิ่งเน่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 พูดอ่ะ
เฮ้ย
นี่นะ
นี่อย่างเดียว
เฮ้ยตัวป่าไหมครับ ฮะสุดยอดแล้วครับเบิ่งเนี่ยได้ต้มแล้วได้ต้มแล้ว
บ่แม่น บ่แม่น
มันเป็นห้อย
อันนี้ถือกันอันนี้ถือของผู้ใดผู้นี้
ถึงสามเทียบนะ
มันเป็นยังไงมัน
ทากันนี่ทาไว้
ถักมันได้บ่
ทากแหลมเงียงเดียวนั่นล่ะ
บ่แม่น
เอาละพี่น้องเอ้ยครับ
นี่หมอรุ่นเดียวกันบอกว่ารุ่นนี้ของยัง
ล่าแล้วปะนะ สองตัว ยกเขาแล้วครับ
อืม
สองตัว สองตัวตัวนี้ก็พ่อต้มแล้วครับกินสามสี่คนมืองานน้ำกัน ไอหนึ่งไอหนึ่งไปขายไอหนึ่งไปขายเขาพ่อได้คา
เอาละลาแล้วหิวหิวข้าวแล้ว
พ่อได้คาแนวแก่มัน <laughs> ว่าสันว่า ไปขายเขาทาม้วนว่า
อืม บ่ได้ยินว่ะ ระวังกันดี
ว่าสันละว่า
ให้เขาเจ้าดีว่า
นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตหาอยู่หากินคนอีสานของเราบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินไป หลังฝนตกฝนตกมากอะ น่ากินกับพ่อได้อยู่ได้กินนะครับ มันนี่ก็ไปเทปูนไป ไปเอาไปส่งปลาไหลเท่ากันนะก็เป็นยังบุญอยู่พี่น้องได้สองตัวครับ เอา
เป็นยังบุญอยู่
จากนั้นไปเห็ดกินน้ำกันครับมันเนี่ย แล้วมันนี่ก็ ผมบุญกับคุณพี่น้องเนาะคิดอะไรคิดกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
ฮะ
ให้กำลังแรงใจ เอาลาพี่น้องพี่น้องบุญที่แห่งก่อนครับ มันสอบพอไหม
บ่รู้จักว่าผมอ่ะ
รับคลิปนี้ สวัสดีครับ